ตอนนี้แอมกำลังจะออกไปทำงานนะคะ แต่ปัญหาสิ่งหนึ่งที่เราเจอทุกวันเลยก็คือปัญหาผมชี้ฟู ผมยุ่ง เจ้าเครื่องหนีบตัวนี้นะคะ แอมใช้มาประมาณ 1 ปีได้แล้วค่ะ แล้วก็ขายเองด้วย ตอนนี้ยอดขายไป 50,000 เครื่องแล้วนะคะ วันนี้เลยมีโปรมาฝากเพื่อนๆทุกคน วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเสียบปลั๊กแล้วก็รอเครื่องร้อนได้เลย 30 วินาทีเท่านั้น รุ่นนี้หน้าแผ่นกว้างจึงเหมาะสำหรับทุกคนนะคะ จะผมสั้นหรือผมยาวก็สามารถหนีบได้หมด ที่สำคัญไม่ดึงเส้นผมเราด้วย อย่างของแอมนะคะ จะใช้แค่ระดับแรกแค่นั้น เพราะว่าเป็นคนผมเส้นเล็ก ตัวนี้สามารถปรับความร้อนได้สูงสุดถึง 230 องศาเลยนะคะ สามารถใช้ยืดผมได้ด้วย ตัวแผ่นความร้อนจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะคะ เพราะว่าจะมีเคลือบทัวร์มาลีน จะเป็นการป้องกันไม่ทำให้ผมแห้งเสีย แล้วก็อีกข้อนึงค่ะ สังเกตเส้นผมดีๆนะคะว่าข้างที่หนีบผมจะเงามาก ลองไปตามกันนะคะสาวๆ เครื่องละ 350 บาทเท่านั้น ส่งฟรีด้วยนะ